สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้นะครับ ก็จะมาแนะนำการลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งนะครับของรัฐบาลนะครับสำหรับโครงการคนละครึ่งนั้นเปิดลงทะเบียนเป็นวันแรกวันนี้นะครับ 16 ตุลาคม 2563 นะครับ สิทธิประโยชน์ก็คือรัฐนะครับช่วยจ่ายให้ 50% นะครับไม่เกิน 150 บาทต่อวันต่อคนนะครับแล้วก็ไม่เกิน 3,000 บาทตลอดโครงการนะครับ ใช้จ่ายเริ่มใช้วันที่ 23 ตุลาถึง 31 ธันวาคม 2563 นะครับก็สิทธิ์ ที่จะได้นะฮะก็คือ ใช้สิทธิ์ได้ที่ร้านอาหารเครื่องดื่มร้านค้าทั่วไปนะครับที่เข้าร่วมโครงการนะครับซึ่งร้านค้านั้น เขาก็กำหนดวัน สำหรับร้านค้านะครับส่วนวันนี้สำหรับพี่น้องประชาชนนะครับชำระเงินผ่าน กระเป๋าตังค์นะครับแอปกระเป๋าตังก็สามารถที่จะโหลดมา ใช้ได้นะครับ ก็เรามาดูกันเลยนะครับว่าการลงทะเบียนนั้นต้องทำอย่างไรนะฮะ นะครับก็เข้ามาที่หน้า Google นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กหรือว่าโทรศัพท์ก็เข้า Google พิมพ์ คำว่า www. คนละครึ่งนะครับมันก็จะเข้ามาตรงหน้านี้นะฮะเป็นเว็บไซต์นะครับก็คลิกไปครับนี่นะฮะลงทะเบียนนะครับมันจะขึ้นมาตรงนี้นะฮะก็เป็นหน้าแรกนะครับ ของการลงทะเบียนนะครับ มันจะเข้ามาตรงนี้โทรศัพท์ก็จะเข้ามาแบบนี้เช่นกันผมลองเข้าไปดูแล้วนะฮะก็จะมีตรงนี้จำนวนผู้ ดูจำนวนสิทธิ์คงเหลือนะครับว่ามีเท่าไหร่นะตอนนี้เวลา 8:31 น.นะครับเขาเปิดโครงการตั้งแต่ 6 นาฬิกานะครับผ่านไป3 ชั่วโมงนะว่าดูว่า ตอนนี้ก็มีสิทธิ์นะครับที่สิทธิ์ที่ว่างอยู่นะฮะ 8,382,071 สิทธิ์นะครับคือใช้ไปแล้ว ก็ล้านกว่าคนนะครับต้องถือว่าเร็วมากนะฮะ ใช้ไปแล้วล้านกว่า ล้าน700,000 คน 700,000 กว่าคนนะฮะ ถ้าหากเราจะใช้สิทธิ์นะครับก็กดตรงนี้นะครับขอบอกก่อนนะฮะสำหรับเพื่อนๆที่ มีสิทธิ์ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่แล้วนะฮะก็ไม่สามารถที่จะ ใช้สิทธิ์ตรงนี้ได้นะเพราะสิทธิ์ตรงนี้เฉพาะเขาจำกัดเฉพาะ10 ล้านคนสำหรับผู้ที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปแล้วก็ไม่ได้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะฮะแล้วก็ตรงนี้นะครับ ก็กดตรงนี้เพื่อลงทะเบียนนะครับ กดปุ๊บสำหรับประชาชนนะฮะเพราะเราเป็นชาวบ้านประชาชนทั่วไปไม่ใช่ร้านค้าถ้าร้านค้าก็คลิกตรงนี้นะฮะ ก็คลิกนะครับ นะครับ มันก็จะมีหลักเกณฑ์นะฮะ นะครับ ก็อ่านไป ถ้าไม่อยากอ่านก็ไม่ต้องอ่านนะฮะ หลักเกณฑ์ต่างๆนะครับ ว่าโครงการเป็นมีที่มาอย่างไร แล้วก็ ระเบียบการ เข้าร่วมโครงการนะฮะ แล้วก็สามารถใช้จ่ายอะไรยังไงก็จะอยู่ในนี้นะฮะ แล้วก็ คลิกตรงนี้นะฮะ ข้าพเจ้าได้อ่านแล้วก็ตกลงยินยอมตาม รายละเอียดที่กำหนดไว้นะฮะ ยินยอม แล้วก็คลิกถูกนะครับ แล้วก็กดยินยอมยืนยันนะฮะ ก็จะเข้ามาตรงนี้นะครับ พอเข้ามาตรงนี้ก็ กรอกชื่อนะครับ ตรงนี้เป็นคำนำหน้านะ เรานายนางสาว หรือว่านางก็คลิกลงไปนะฮะ นะครับ นะฮะ ตรงนี้นะ แล้วก็ สมมุตินายนะฮะ แล้วก็พิมพ์ชื่อเป็นภาษาไทยนะฮะ ชื่อละสมศักดิ์ สมศรีอะไรก็พิมพ์ไป ตรงนี้เป็นนามสกุลนะฮะ ภาษาไทยนะครับ แล้วก็เลขประจำตัวประชาชนนะครับ เอาให้ถูกต้องนะครับ ตรงนี้ นะครับ แล้วก็ รหัสบัตร หลังประชาชนนะ หลังบัตรประชาชนนะครับ ส่วนนี้นะ ก็เอามาลงตรงนี้นะครับ จากนั้นก็ลง วันเดือนปีเกิดนะครับ ถ้าหาก ใครมีเฉพาะ วันเดือนไม่มีปี ก็ลงได้นะ มีเฉพาะปี ก็คลิกไปลงเฉพาะปีนะฮะ วันเดือนปีเกิดนะครับ ก็เบอร์โทรศัพท์อันนี้สำคัญมากนะ เพราะเขาจะส่งข้อความมา หาเรานะ ว่าเราได้รับสิทธิ์หรือยัง แล้วก็สามารถใช้สิทธิ์ในวันไหน เริ่มต้นวันไหนอะไรยังไงนะ ก็พิมพ์หมายเลขโทรศัพท์ไปนะครับ แล้วก็หากมีอีเมลก็ลงอีเมลนะครับ ลงได้1อีเมล ก็กดลงทะเบียนนะครับ พอกดลงทะเบียนปุ๊บ เขาตรวจสอบข้อมูลเรานะ ถ้าเกิดเรากรอกไปถูกต้องทั้งหมดนะครับ ขอย้ำนะว่าต้องถูกต้องทั้งหมดนะ สำหรับชื่อนามสกุล ขาดตัวใดตัวหนึ่งก็ไม่ได้นะครับ ใบเลขบัตรประชาชนอะไรทุกอย่าง ถ้าเกิดผิดมันจะขึ้นมาเป็นสีแดงว่าไม่ถูกต้อง ข้อมูลไม่ถูกต้อง ถ้าเกิดถูกต้อง เรากดลงทะเบียนปุ๊บ ระบบก็จะรับ ก็จะขึ้นว่าโอเคผ่านนะ แล้วก็เขาจะส่งข้อความมาในโทรศัพท์ของเรานะครับ ที่เราลงหมายเลขเบอร์โทรศัพท์ ในนี้นะฮะ ก็จะแจ้งมาว่าเรามีได้รับสิทธิ์แล้ว แล้วก็เริ่มใช้ในวันไหนอะไรยังไงนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ แค่นี้นะฮะ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ